รีวิวลูกปัดจีนไซส์ S นะคะ หรือว่าไซส์สองมิลนะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ คือคือที่ผ่านมาเนี่ยเมย์ก็มีโอกาสได้แบบทำสร้อยคอเนาะ เป็นสร้อยคอลูกปัดค่ะ ลูกปัดดอกไม้นะคะ แล้วก็ อ่าตอนแรกอะก็ทำกะว่าจะเอามาแจกให้เพื่อนๆอะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่าเมย์ดันไปเก็บเขาค่ะไว้ในแบบกล่อง แล้วแล้วคราวเนี้ยตัวสร้อยอะก็เลยเหมือนแบบงอๆค่ะ เมย์ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบชำรุดเนาะ มันใช้ไม่ได้ แล้วก็ขนาดของสร้อยที่ทำเนี่ยก็สั้นเกินไปอีก เมย์ก็เลยมีความอ่าพอตอนเนี้ยเริ่มมาทำคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เมย์ก็เลยเอ๊ะงั้นเราตัดสร้อยเหล่านี้มาดีกว่า เพื่อที่เราจะได้เอาลูกปัดมาทำแบบอื่น แล้วก็เป็นสาธิตวิธีการเนาะสวยๆให้ลูกค้าดูค่ะ วันนี้เมย์ก็ตัดคลิปไปด้วย แล้วก็ทำคลิปเพื่อเราจะได้นั่งคุยกับลูกค้าด้วยค่ะว่าวันนี้เราเมย์ทำคลิปมาหลายๆคลิปเลยนะ ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแบบรวมๆแล้วน่าจะประมาณเกือบยี่สิบคลิปได้นะคะ อ่าลูกค้านะคะชอบคลิปแบบไหนนะคะ อยากให้ลูกค้าช่วยคอมเมนต์ให้เมย์หน่อยค่ะว่าอยากให้เมย์เพิ่มเติมคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะ หรือว่าอยากให้เมย์สอนทำคลิปแบบไหนค่ะ เพราะว่าเมย์ก็ไม่ค่อยมีไอเดียเลยนะลูกค้าว่าจะทำอะไรดี เพราะว่ามันคือจริงๆเมย์อยู่กับลูกปัดมาเกือบสิบกว่าปีแล้วนะ แต่ว่า มันมันทำเป็นหมดอะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าลูกค้าอยากทำแบบไหน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้เทรนด์ที่เขาฮิตๆกันจะเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะที่เห็นเมย์กำลังทำอยู่ก็เป็นลูกปัดจีนค่ะไซส์ S หรือว่าไซส์สองมิลนะคะ อันนี้เมย์ก็จะมาตัดเชือกที่เมย์เคยทำไว้ ตัดสร้อยที่เมย์เคยทำไว้นะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเมย์ก็ไม่ใช่ว่าแบบทำเสร็จแล้วแบบได้เลยหรือโอเคเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำแล้วก็พังทำแล้วก็พลาดหลายครั้งเหมือนกันนะคะ ใครที่เริ่มทำสร้อยใหม่ๆก็อย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งท้อไปนะลูกค้า เรายังมีโอกาสอีกเยอะเลยค่ะ ตัดใหม่ทำใหม่ได้ นี่คือข้อดีของการทำเครื่องประดับนะคะ แล้วก็นอกจากที่เมย์จะได้ลูกปัดจีนแล้วเนี่ย เมย์ก็จะได้เป็นตะขอค่ะ ตะขอก้ามปูกับห่วงนะคะ ที่เมย์จะได้เอาเก็บมาทำสร้อยเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตะขอก้ามปูนะคะ ตะขอก้ามปูค่ะ เวลาเราจะใช้เราก็จะกดอย่างนี้ เขาจะต้องใช้คู่กับห่วงนะคะ อันนี้เมย์ก็น่าจะได้มาหลายหลายอันเลยแหละ ประมาณ สามห้าคู่หกคู่เลยมั้งเยอะมากนะคะ เราก็สามารถเอาเก็บไปใช้ได้นะคะ ไซส์ที่เมย์ใช้ที่เมย์เอามารีวิวเนี่ยก็จะเป็นไซส์ประมาณห้าคูณเจ็ดเซนน่ะมิลนะคะหนึ่งเซนมีสิบมิลนะคะ อันนี้ก็อยู่ประมาณครึ่งเซนนะคะ ก็ตัวของตะขอก้ามปูเนี่ยเรามักจะเราจะต้องใช้คู่กับห่วงด้วยนะลูกค้าค่ะ แล้วก็ใครที่อยากซื้อของออนไลน์นะ หรือว่าอยากดูสินค้าของร้านลูกปัดนะคะ เรามีส่งฟรีเออเรามีบริการส่งให้ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ลูกปัดค่ะ หรือว่าเข้าไปดูสินค้าค่ะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกปัด ดอท คอม นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะลูกค้าจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเมย์ในทุกๆวันค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ